แถวงานวัดนี่แถวมวยวิกนี่ก็ค่าตัวคนละห้าพันนะครับแต่วันนี้ต่อยที่นี่ยังไม่ทราบว่าจะได้คนละกี่ร้อยครับเราไม่ต้องพูดถึงพันแล้วครับ เราพูดว่าร้อยเลยครับ ลองดู ลองดูเพชรใหม่ฝ่ายแดงกางเกงสีดำครับ ผมน้ำเงินเพชรมังกร เพชรมังกรเตะขาวิ่งเข้าไปเตะแต่มันไม่ถูก เล่นตีด้วยเข่าซ้ายตีด้วยเข่าขวา เพชรใหม่ก็ยังเฉยอยู่ครับ วิ่งเข้าใส่นะครับทางด้านเพชรมังกรนี่ เรียกว่าดุใช้ได้ หัวใจเกินร้อย เพชรใหม่ เป็นมวยชาวเขานะครับพี่น้องเป็นเผ่าลาหูนะครับ ฝ่ายแดงนะครับกางเกงดำนะครับ อาจารย์บุญศรีบอกชกกันหน่อย นี่เตะขวาครับเพชรใหม่ เตะซ้ายคืนไปครับทางด้านเพชรมังกร เพชรใหม่เป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับเพชรมังกรเตะขวาครับ แต่เราถอยไปตั้งหลักเลยครับ เพราะว่าเพชรใหม่จะเป็นฝ่ายเดินเข้าหาอยู่ เพชรมังกรเพชรมังกร เพชรมังกรเข้าไปต่อยซ้ายลำตัว เพชรใหม่ขยับขยับเข้าไป เพชรใหม่ขยับ ขยับเฉยๆเตะขวามาทีครับด้านเพชรมังกร มันไม่ถูก แต่วืดไป เดินเข้าหาใหม่แล้วเพชรใหม่เพชรมังกรเพชรมังกร ทำท่าครับทำท่าทำท่าจะเอาแล้ว แต่ว่าเอาเตะขวาที่เพชรมังกร ออกกางเกงของทางด้านเพชรใหม่ เพชรใหม่เป็นฝ่ายเดินเข้าไปบ้าง เดินเข้าไป หมดยกเดี๋ยวมาต่อยกสองรักษาทุกโรคครับ เพชรมังกรเตะขวาไม่ถูก ถือบรรจงเตะนะครับแต่มันไม่โดนครับ เพชรใหม่ดึงตัวหลบนิดเดียว เพชรใหม่เดินเข้าไปแยบซ้ายไม่โดนเหมือนกัน เพชรมังกรถอย เพชรใหม่จะเตะซ้าย เพชรมังกรครับเพชรใหม่ถีบซ้ายยันไว้ เพชรมังกรเป็นฝ่ายตั้งเพชรมังกรเตะแล้วเพชรใหม่ถีบยันเลยครับ ติดเบรกไว้ก่อนครับเพชรมังกรครับเพชรใหม่ถีบยันไว้อีก ติดเบรกทางด้านเพชรมังกร เพชรมังกรตอนนี้เพชรใหม่เป็นฝ่ายเดินเตะขวาเบาๆเพชรใหม่เดินขยับเข้าไปเดินเข้าหาหน้าเพชรมังกรเพชรเตะซ้ายเพชรมังกรต่อยขวาต่อยขวา เพชรมังกรต่อยขวาถีบซ้ายที่หน้าท้องเพชรใหม่เตะซ้ายไม่ถูก เพชรมังกรเตะซ้ายได้ที โอ้ทางแขนทางด้านเพชรใหม่ แต่เพชรใหม่เป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับ แต่ขาหน้าที่เพชรมังกรเพชรมังกรเดินแล้วลูกนี้ล้มครับ เพชรมังกรล้ม ล้มลงไป ลุกขึ้นมาเพชรใหม่เดินเข้าหา เพชรใหม่ขยับเข้าไป เพชรใหม่ขยับเพชรมังกรเตะขวาไม่ถูกเตะไม่ถูกถอยไปตั้งหลัก เพชรใหม่เป็นฝ่ายเดินเข้าหาอีกเพชรมังกรเข้าไปไม่ถูกทั้งคู่ครับ เดินเข้าไปใหม่ครับด้านเพชรใหม่เพชรใหม่ขยับเข้าไปเพชรใหม่ขยับเข้าไปเพชรมังกรต่อยขวาเพชรใหม่ขวาคอเพชรใหม่ตีเข่าซ้ายก่อน แล้วก็ถอยออกไปแล้วเพชรมังกรเพชรมังกรขยับเข้าไปต่อยขวาต่อยขวาเตะขวา เพชรมังกรล้มลงไป ลุกขึ้นมา เพชรมังกรเตะไม่ถูกครับแข้งขวาครับ เพชรใหม่ ลูกแกใจเย็นมากสำหรับเพชรใหม่เพชรมังกร ใจเย็นเหลือเกินเดินเข้าหาครับ เพชรมังกร เพชรใหม่เตะซ้ายโดยปลายเท้า เพชรมังกรเตะขวาตัว เพชรมังกรขยับไป เพชรมังกรเตะขวาไม่ถูก เพชรมังกรเพชรใหม่ต่อยขวา โอ้โห เพชรมังกรเตะซ้ายต่อยขวาเตะหมดยกครับหมดยก ออกกันด้วยครับแฟนมวย เพชรใหม่เดินเข้าไป เพชรใหม่เดินเข้าหา เพชรมังกรง้างหมัดขวาชกขวาเพชรใหม่ ขวาแต่เพชรมังกรตี เพชรมังกรหักตีด้วยเข่าซ้าย ตี พยายามกรรมการอาจารย์บุญศรีแยก ตอนนี้เพชรมังกรเตะซ้ายเพชรใหม่ถีบซ้ายยัน เพชรมังกรคืนเพชรใหม่โอ้ หมัดขวาครับเพชรใหม่ โดนหมัดขวาครับ กรรมการเข้ามุมเป๋อยู่ครับตอนนี้ยังเป๋อยู่ครับเพชรใหม่ แปด สู้ครับ เอาเพชรมังกรวิ่งเข้าไปแล้วครับหมัดขวาทีครับแต่ว่าไอ้ ตี ขวาขวาเลยนะเพชรใหม่ยังซึมนะครับเก้าแลกขวาที่ซ้ายขวาแลกกันดูใครจะอยู่ใครจะไป ซ้ายขวาซ้ายขวาทีครับ เพชรใหม่ เพชรมังกรต่อยซ้ายเพชรใหม่ขวาขวาแล้วต่อยขวา เพชรมังกรเตะขวาเพชรใหม่จับขาแล้วต่อยขวาเอา ตีด้วยศอกขวาเพชรมังกร นี่คือยกที่สามครับ เพชรมังกรบุกเข้าไปเตะขวาเพชรใหม่ต่อยขวาไปเลยเพชรใหม่ต่อยขวา เพชรใหม่เอาเลยครับเพชรใหม่ซ้ายขวามังกรตีเข้าซ้าย เพชรใหม่ตีด้วยศอกซ้าย แยกครับแยกแยกครับแยกแยกครับแยก มาแล้วตอนนี้เพชรใหม่ถ้าเป็นเป้าทำไม่โมโห ขอคืนสับศอก เตะซ้ายเตะซ้าย เพชรใหม่บุกแล้วครับตอนนี้ครับยกสาม เป็นความที่ซ้ายหมดยกหมดยก เดี๋ยวไม่เข้าเลยครับเพชรใหม่เข้าไปขวาเลยครับ ขวาเลย ตีได้หรือเปล่ายังตีไม่ได้ครับ อะไรที่มันเกิดขึ้นมันยืนอยู่ในสายตาแฟนบัตรไปในขนาดนี้ครับเตะขวาต่อยขวา เพชรใหม่เตะซ้ายลำตัวแล้วก็เตะขึ้นไปต่อยขวาต่อยขวา แล้วก็ต่อยซ้ายขวาไม่โดน เพชรใหม่เดินเข้าไปเพชรใหม่เดินเข้ามาเราไปเตะขาต่อยขวาเพชรใหม่ต่อยซ้ายต่อยขวาครับเพชรมังกรตีเข่าซ้ายเพชรใหม่เตะซ้ายต่อยขวา เพชรใหม่ตามไปจับขาได้ต่อยขวาเพชรมังกรลงไป เอาเลยครับกองเชียร์สู้เลยครับเวทีสะเทือนกันตอนนี้เดี๋ยวกองเชียร์ซ้ายมาต่อยซ้ายขวาเพชรใหม่ต่อยขวาซ้ายเพชรมังกรเตะซ้ายเพชรใหม่ต่อยขวาเพชรต่อยขวา เอ้ยเราต่อยขวาเตะซ้ายมาตัวเพชรใหม่เพชรขวาลงไป เพชรใหม่บุกแล้วมันก็ต่อยฟันศอกขวาไม่โดนเพชรก็เตะขึ้นมาเตะขา เพชรใหม่ตามเข้าไป เพชรก็เตะซ้ายไปต่อยซ้ายนี่นะเพชรก็เตะซ้ายเพชรมาต่อยขวาไว้ใจเป็นศอกขวาฟันเป็นศอกขวาได้ซ้ายต่อยขวาไม่ใช่ซ้ายต่อยขวาดิเพชรมังกรก่อนไว้ที่เข้าซ้าย นี่คือความมัน คือความประทับใจ เพชรใหม่บุกเพชรก็เตะเพชรไม่ต่อยขวาอีกก็ต่อยขวาไม่ต่อยขวาแล้วต่อยซ้ายต่อยขวาไม่ต่อยซ้ายต่อยขวาไม่ต่อย หมดยกหมดยกครับหมดยกโอ้โหครับคู่ท้าย ของทั้งคู่ เพชรมังกรและเพชรใหม่ เพชรใหม่โดนบัตรเมื่อกี้ เดินเข้าเพชรขอเตะขวา เพชรไม่เตะขาเพชรขอต่อยขวาต่อยขวาอีกเพชรไม่ทีซ้าย เพชรใหม่เดินเข้าไป เพชรขอเตะขวาเพชรใหม่ยกเข่าเลยขอต่อยขวาเพชรใหม่ ขวาต่อยซ้ายขวาครับเพชรมังกรวิ่งเลยครับ เพชรใหม่บุกเพชรขอเตะให้ไม่ต่อยขวาเพชรขอต่อยขวาไม่สับศอกเพชรขอต่อยขวาไม่ต่อยขวาเพชรขอต่อยขวาต่อยขวาเพชรไม่สับศอกขวาขอตีเข่าซ้ายเพชรไม่สับศอกซ้ายต่อยกันไปเตะซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายตี โอ้ครับอะไรจะเกิดขนาดนั้นพี่น้องก็เป็นละครทีซ้ายไปต่อยซ้ายขวาเข้าไป เพชรมังกรถอยสู้เข้าไป เพชรใหม่แบบ เตะซ้ายแล้วก็ต่อยขวาพอเตะขวาไม่ต่อยขวาอีกแล้วก็ต่อยขวาเตะขวา ยังบุกอีกครับเพชรใหม่ยังบุกครับ ต่อยเพชรใหม่ต่อยขวา ไอ้ ตาม ซ้ายซ้าย จับขวาเข้าไป เพชรมังกรถอย ต้นไม้ไม้เทพแล้วขาไปเตะจับได้ขวามาทำไงเพชรมังกรเอาขาขวาเกี่ยวไว้ แยกครับแยกแยกก่อนแยกก่อนปล่อยมือปล่อยมือปล่อยมือ อ้าวเพชรใหม่ยังเป็นฝ่ายบุก บุกเข้าไปแล้วก็ต่อยซ้ายไม่ต่อยซ้ายแล้วก็เตะขวาขึ้นไปจับขาได้จับหน้าขาเกี่ยว เอาเอา แยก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 ปล่อยมือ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 ทีเดียวทีเดียวทีเดียว เพชรใหม่บุกเข้าไป ไอ้ ต่อยซ้ายต่อยขวา จับศอกเพชรมังกรต่อยขวาเหมือนกัน แล้วก็ต่อยซ้ายหน่อยเตะขวา เพชรใหม่บุกเข้าไป แล้วเพชรมังกรถอยครับเพชรใหม่เตะซ้าย เตะคือต่อยขวาลำตัว เพชรใหม่เดินเตะขวามาเพชรมังกรเพชรใหม่เพชรใหม่ทีซ้ายต่อยซ้ายต่อยขวาซ้ายขวาแล้วตีศอกซ้ายเข้าไปเอาจับศอกเฉือนศอกเอาปล่อยมือปล่อยมือปล่อยมือ เอาแยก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 ปากแตกปากเจือตามกันแล้วครับตอนนี้เอามากลางเวทีกลางเวที แต่บอลโยก โอ้โห นี่คือขอโทษขอโทษขอโทษว่างั้นครับ ปากแตกปากเจอตามๆกันแล้วครับกรรมการดูคะแนนเรียบร้อย ทางมุมน้ำเงิน ทางทางมุมน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะคะแนนนะครับ